อย่าให้แม่ต้องยอมรับกับสะใภ้คนนี้เลยเพราะมันคงไม่มีวันหรอก ฉันช่วยเธอทำความสะอาดไงจ๊ะ สกปรกโสโครกอย่างเธอน่ะต้องล้างให้สะอาดร้อนมากไม่ใช่เหรอจ๊ะกินน้ำสักแก้วดีไหม
ขอบคุณค่ะ
ไปเข้าบ้านกัน เป็นไงชอบฮันนีมูนทริปนี้ไหม
สนุกมากเลยค่ะ
อืม
วิวสวยมากเลยนะคะพี่ต้นที่นั่นอ่ะ
อืม
เดี๋ยววันหลังเราไปกันอีกเนาะ พี่ต้น
กลับกันมาได้แล้วเหรอ นี่คงสนุกสนานจนลืมแม่แล้วสิ
โถแม่ครับ ผมไปฮันนีมูนมานะครับ เราสองคนเนี่ยก็อยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง แล้วเนี่ยผมก็กลับมาหาแม่แล้วไงครับ แม่อย่าคิดมากนะครับ
เปล่าไม่ได้คิดมาก แต่รู้สึกว่า ลูกน่าจะได้คนที่ดีกว่านี้ ชาติตระกูลดีกว่านี้ บอกตรงๆนะ แม่ยอมรับไม่ได้นะ กับสะใภ้ที่มาจากต่างจังหวัด และแถมยังเป็นแม่ค้าตลาดนัดได้อีก อย่าให้แม่ต้องยอมรับกับสะใภ้คนนี้เลยเพราะมันคงไม่มีวันหรอก
แม่ ให้เวลาแม่หน่อยนะโบ
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ต้น ถึงท่านจะไม่ชอบโบ แต่ยังไงท่านก็เป็นแม่ของคนที่โบรัก โบจะอดทนค่ะ
ไปของไปเก็บดีกว่า เดี๋ยวพี่ถือให้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมมีประชุมทั้งวันไม่รู้จะเสร็จกี่โมง ฝากแม่ด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวโบจะช่วยดูแลคุณแม่ให้เป็นอย่างดี ไม่ต้องห่วงนะคะ
ขอบคุณนะโบ
แหมลีลาออดอ้อนไม่เบาเลยนะมิน่าล่ะ ลูกชายฉันถึงได้หลงหัวปักหัวปั๊ม
คือโบ
ช่างเถอะช่างเถอะฉันขี้เกียจฟัง เอาผ้าพวกนี้ไปซัก ซักให้สะอาดนะยะ ซักเสร็จแล้วก็ไปล้างห้องน้ำฉันทนไม่ได้หรอกกับไอ้ห้องน้ำสกปรกอะ
ทำไมไม่ให้สำลีทำล่ะคะ เราจ้างคนมาดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วนี่คะ
ฉันจะให้เธอทำส่วนสำลีอ่ะฉันจะให้ไปบีบนวดให้ฉัน คนบ้านนอกอย่างเธออ่ะทำได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรองานแบบนี้ ทำให้สะอาดนะยะ
ค่ะ
ฉันช่วยเธอทำความสะอาดไงจ๊ะ สกปรกโสโครกอย่างเธอน่ะต้องล้างให้สะอาดเข้าใจไหม นี่แหละนะ คนที่เคยอยู่แต่ตลาดนัดถึงได้วางของเกะกะไปหมด อย่ามาจ้องหน้านะเก็บซะสิเก็บให้สะอาดนะยะ
แม่ ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ
ทำไม ฉันจะทำแบบนี้แล้วเธอจะทำไม อ๋อแต่ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่นะฉันไม่ใช่แม่ของหล่อนจำไว้เลย เก็บซะสิ ร้อนมากไม่ใช่เหรอจ๊ะกินน้ำสักแก้วดีไหม เป็นไงเย็นชื่นใจไหม
นี่เราอยู่พศไหนเนี่ย ถึงต้องมาโดนแม่ผัวโขกสับมันในละครน้ำเน่าหลังข่าว คำก็ไร้มารยาท สองคำก็แม่ค้าตลาดนัด ทำไมอ่ะ มันก็คนเหมือนกันไม่ใช่หรอ
แม่ลองทานข้าวซอยร้านนี้นะครับอร่อยดีครับ
จ้ะ
แม่วันเสาร์เนี่ยผมไปทำงานที่ต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ไปคนเดียวหรือเอาเมียไปด้วยล่ะ
ตอนแรกอ่ะผมว่าจะพาโบไปด้วย แต่ผมกลัวว่าไม่มีใครจะดูแลแม่ผมก็เลยไปคนเดียวครับ
โอ้ยอย่ามาบอกว่าห่วงแม่เลย ถ้าห่วงแม่จริงอ่ะต้นไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้หรอก รู้ทั้งรู้ว่าแม่ไม่ปลื้ม กินไม่ลงแล้วไปดีกว่า
อย่าโกรธแม่นะโบ
โบ โบเอ้ย
พ่อ พ่อ
โบ โอ้ เออ
พ่อสวัสดีจ้ะ
เออจ้าสวัสดีจ้าลูก
ทำไมพ่อมาไม่บอกหนูจ๊ะหนูจะได้ไปรับ
อืมก็พ่อติดรถไอ้ทูนมันมา ก็มันบอกว่าสามสี่วันจะกลับพ่อก็จะกลับพร้อมมันนั่นแหละ นะ
อันนี้มะม่วงสวนเราใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย
อืมสวนไหนก็ไม่อร่อยเท่าสวนบ้านเราหรอกลูกจริงไหม
แน่นอนจ้ะ
อืม
มะม่วงสวนตะแสงเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลยจ้ะ
ใช่ <laughs> เออมามาพ่อช่วยถือ
เอาเดี๋ยวพ่อเข้าบ้านกันจ้ะ คิดถึงพ่อจังเลยจ้ะนี่พ่อกินข้าวมาหรือยังจ๊ะ
<laughs> เออ โอ้ยไม่ต้องห่วงพ่อพ่อกินมาแล้วข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อ
ขึ้นเลยสวนเรานั่นแหละลูก
เออ
เสียงใครมาเอะอะโวยวายหน้าบ้าน
<laughs> เออ โบนี่แม่ผัวแกเหรอ
จ้ะพ่อ
อืม
พ่อเราเข้าบ้านกันเถอะจ้ะ
ไปลูกเออ
งั้นจ้ะพ่อ
<laughs> ขอบใจลูก
ที่บอกว่าจะมาค้างสามสี่วันน่ะ จะมาพักที่นี่เหรอ บ้านน่ะไม่ใช่โรงแรม คนชั้นต่ำอย่างพวกแกน่ะจะมาเกาะตาต้นละสิ
นี่พูดอะไรของคุณเนี่ย ยายโบ นี่แม่ผัวแกจริงๆเหรอ ทำไมนิสัยแตกต่างกับผัวแกจริงๆดูก็เป็นผู้ดีอยู่หรอก แต่พอพูดออกมาเนี่ยเหมือนคนไร้การศึกษาจริงๆ
อย่ามาพูดอย่างนี้กับฉันนะ ฉันจะฟ้องตาต้นให้ไล่ลูกสาวแกออกไปจดทะเบียนหย่าได้ยิ่งดีเลย
ก็เอาสิ ลูกฉันนิสัยดีๆอย่างเงี้ยดูซิว่าจะต้นจะทิ้งไหม
โอ้ยคนโสโครกอย่างพวกแกนะเหรอ อุ๊ย คุณนายสายสมร ระฆังช่วยชีวิตพวกแกไว้นะ ฮัลโหล คุณนายสายสมรเหรอคะ หุ้นตัวเก่งที่ฉันฝากซื้อน่ะซื้อทันไหมคะ อะไรนะ ไอ้โป๊กเกอร์นั่นเป็นพวกสิบแปดมงกุฎ แล้วเงินฉันล่ะฮะ มันหอบเงินหนีไปแล้วเหรอ คุณนาย แล้วเงินนั้นฉันจะทำยังไงฉันเอาบ้านไปจำนองไว้นะคุณนายคุณนายเอ้าฮะ ฮัลโหลเอ้า ปิดเครื่องหนีไปแล้ว อะไรกันเนี่ย
คุณน่ะโดนหลอก ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ไม่จริงไม่จริงแล้วบ้านฉันล่ะ ฉันหมดตัวแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ย ฉันหมดตัวแล้ว
แล้วจำนองไว้ที่ไหนอ่ะ
หมายความว่ายังไง
บ้านน่ะจำนองไว้ที่ไหน ผมจะไปถ่ายออกมาให้
น้ำหน้าอย่างเงี้ยเหรอแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอกอย่างเงี้ยจะเอาเงินที่ไหนไปถ่ายบ้านให้ฉัน
อย่ามองเปลือกนอกสิคุณ โดนหลอกจนหมดตัวยังไม่เข็ดอีกหรือคุณ ผมว่าเรามาทำข้อตกลงกันก่อนดีกว่า ผมจะไปถ่ายบ้าน ออกมาให้ แต่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไรอย่ามาทำเก๊กท่านะถ้าแน่จริงอ่ะก็เอาบ้านออกมาให้ฉันก่อนสิแล้วค่อยมาว่ากัน
<laughs> เอาออกมาให้แน่ แต่บ้านหลังนี้ต้องเป็นชื่อลูกสาวของผม
จะบ้าเหรอ
<laughs> ไม่ตกลงก็ไม่เป็นไร ผมเงินไปซื้อบ้านใหม่หรูๆให้ลูกสาวผมดีกว่า ส่วนคุณก็ใช้หนี้แบงค์ไป ไม่มีใช้แบงค์ก็ให้แบงค์เขายึดไป คุณก็ไปนอนข้างถนนเอาก็แล้วกัน
แกจะถ่ายบ้านให้ฉันจริงๆเหรอ อย่าพูดสีสัวนะ
ผมพูดคำไหนก็คำนั้น รวมทั้งที่บอกว่าบ้านหลังนี้ต้องเป็นชื่อลูกสาวผมต่อไปนี้คุณจะเป็นผู้อาศัยแต่เจ้าบ้านตัวจริงอ่ะ คือลูกสาวผมนี่ที่คุณดูถูกดูแคลนมาโดยตลอด แล้วถ้าคุณยังทำตัวไม่ดีอีกผมจะไล่คุณไปนอนข้างถนนแทน จำเอาไว้